ขออนุญาตอย่างนี้ครับมีคำถามถึงคุณกานวีคำถามเดียวครับจะตอบไม่ตอบก็ได้นะครับเพราะว่าสี่โมงแล้วนะครับเราสามารถนำนโยบายด้านสันติภาพมาปรับใช้กับการบริหารท้องถิ่นได้อย่างไรบ้างครับโอ้นี่ นี่จัดตั้งมาหรือเปล่าฮะจัดจัดตั้งมาหรือเปล่าครับเชิญเชิญครับเชิญครับ
มี
คำถามจากข้างล่างครับ
น่า น่าน่าจะเป็นคำถามจัดตั้งนะฮะอาจารย์
จัดตั้งนะ
คือสันติภาพกับท้องถิ่นเนี่ยผมว่าจริงๆกับท้องถิ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมว่าน่าจะสำคัญที่สุดเป็นรากฐานของการเมืองเป็นโครงสร้างใหญ่ เพราะว่าทุกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราตื่นขึ้นมา เราเดินทางไปทำงาน เราทำงานเสร็จเราเดินทางกลับบ้าน ทุกสิ่งทุกอย่างของครอบครัวเราอยู่ในท้องถิ่นทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าสันติภาพไม่เกิดขึ้น เราเห็นครับในหลาย ๆ ท้องถิ่นในหลาย ๆ เทศบาลในหลาย ๆ ตำบลเนี่ยเห็นชัดเจนว่าการเมืองมันอยู่นิ่ง บางทีเนี่ยเราเห็นชัดเจนว่ามันอยู่ประมาณ สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีบ้าง แล้วมันหาจุดสุดท้ายไม่ได้อะว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน ปัญหามันอยู่ตรงนั้นมาประมาณหลายทศวรรษแล้ว มันก็ยังอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดคุยกระบวนการสร้างสันติภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอาปัญหาจากฐานรากเนี่ยขึ้นมาวางบนพรมและวางบนโต๊ะและมีการพูดคุยกัน อาจจะมีบางอย่างที่เราไม่สามารถเจรจาต่อรองกันได้ ก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่พูดคุยกันเลย เอามาวางเอามาพูดคุย เพราะฉะนั้นกลไกของการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะเป็นกลไกที่สามารถทำให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้อย่างชัดเจนและตรงไปตรงมา และทำได้ทันที อย่างเช่นเทศบาลวันนี้ที่จะมีที่จะมีผลการเลือกตั้งนะครับ พอ
ครับ
ห้าโมงหกโมงเย็นวันนี้เราจะเริ่มแล้วจะเริ่มเห็นเทรนด์แล้ว คราวนี้เราจะเริ่มมองเห็นแล้วรูปร่างของโครงสร้างการปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับเทศบาลจะเป็นอย่างไร จะเหมือนเดิมไหมหรือจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างไปบ้าง จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวบุคคลไปอย่างไรบ้าง ตรงนี้แหละมันจะสามารถสร้างว่าอนาคตต่อไปเนี่ยสันติภาพมันจะเกิดขึ้นในพื้นที่ท้องถิ่นหรือเปล่า ผมผมจะมองเห็นนะครับว่าถ้ามันเริ่มต้นจากฐานรากได้เนี่ยมันจะสามารถบิวขึ้นมาระดับบนได้ถึงระดับประเทศ และต่อไปมันสามารถสร้างสันติภาพในประเทศได้อย่างแท้จริงครับ
ครับขอบคุณมากครับ เรามาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ มีท่านใดจะ เดี๋ยวก่อนไปผมขออนุญาตยังไงดีครับมอบมอบของที่ระลึกก่อนไหมครับ แป๊บแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับพอดีว่ามีวิทยากรจะไปก่อน อ่าโอเคเชิญครับ เรียนเชิญ ถามตอบที่เวทีเลยครับขออนุญาต ไม่เกินท่านละสองนาทีนะครับ
ผมกฤษ กระจิตตินะครับ เป็นอดีตอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมาย แล้วก็กรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศ แล้วก็เป็นทูตที่เวียดนาม อินเดีย ฮังการี แล้วก็มาเลเซีย ผมมีสามประเด็นครับ วันนี้เป็นวันวิสาขบูชานะครับ ผมขอสรุปนะครับที่ทุกท่านได้พูดแล้วว่าความขัดแย้งทั้งหมด ที่เกิดมาไม่ว่าในระดับประเทศหรือระหว่างประเทศเกิดจากอัตตาครับ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของการที่มีความขัดแย้งจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ดีนะครับ มันก็เป็นเรื่องของการที่ไม่ยอมรับนะครับเรื่องของ สิทธิเสรีภาพนะครับแล้วประวัติศาสตร์ด้วยก็มีความสำคัญนะฮะ เมื่อสองวันสี่วันที่ผ่านมาอินเดียกับปากีสถานก็รบกันใหญ่โตเลย ก็เรื่องอะไรนะครับ ก็เรื่องที่ไม่ยอมรับนะครับว่าทุกคนก็เป็นคน นะครับ วันนี้เป็นเป็นวันสันติภาพด้วยนะครับ นอกจากเป็นวันวิสาขบูชาแล้วนะ ที่อาจารย์ พูดถึงเรื่องว่าบรรพบุรุษของเราทุกคนนะครับ ทั้งจีนทั้งไทยทั้งลาวทั้งกัมพูชานะครับมาลายูนะ นี่แหละครับเป็นเรื่องใหญ่ ผมจำได้ว่าตอนที่ ท่านปรีดี นะ พิจารณาเรื่องที่ มีการเสนอ ชื่อประเทศไทยเปลี่ยนจากสยามเป็นไทยนะครับ ตรงนั้นท่านปรีดีท่านไม่เห็นด้วย เพราะดินแดนสยามนี่ไม่ได้ประกอบเฉพาะคนไทยนะมีทุกเชื้อชนชาติเชื้อชาติ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้นะครับ เรื่องลัทธิชาตินิยมนะ แล้วก็เรื่องของการที่ไม่ยอมรับเรื่องชนชาติ เชื้อชาติ ศาสนานะครับ เป็นสาเหตุหลักของไอ้ความขัดแย้งทั้งในระดับชาติและระดับระหว่างประเทศ อันที่สองครับ ผมคิดว่า ถ้ามี พระพุทธเจ้านะครับ เราก็คิดว่าศีลห้านั่นแหละนะฮะที่เป็นเครื่องค้ำจุนโลก กฎบัตรสหประชาชาติครับ ผมกำลังพูดถึงเรื่องการที่มีกฎหมายมีกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ ที่ใช้ดูแลในเรื่องของแก้ไขป้องกันความขัดแย้ง แล้วก็เรื่องของสิทธิเสรีภาพทั้งหมด ประเทศไทยเราผมคิดว่านะฮะ ไม่ได้ปฏิบัติตาม อนุสัญญาสหประชาชาติหลายเรื่องเลยนะครับ ที่อาจารย์อังคณาพูดถึงทุกท่านนะครับ เรื่องสิทธิมนุษยชน ผมมาถึงเรื่องประชาธิปไตยเลยก็แล้วกันนะครับ
ครับ
ทุกวันนี้นะครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ เป็นรัฐธรรมนูญฉบับซึ่งไม่เป็นประชาธิปไตยที่สุดครับ ท่านครับ
ครับ
ที่เราเลือกสวไปเนี่ยนะครับ ประชาชนคนไทย สี่สิบ ล้านคนที่มีสิทธิ์เลือกสสแล้วทำไมคนที่จะไปเลือกสวแล้วก็คนที่จะเป็นสวถึงต้องไปสมัครเป็นสวแล้วคนจะใช้สิทธิ์ในการเลือกสวต้องไปสมัครเป็นสวแล้วก็เลือกกันเองนะครับแล้วประชาชนคนไทยอีกสี่สิบล้านคนหายไปไหนครับนี่หรือครับประชาธิปไตย
ครับ
นะแล้วที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะศาลรัฐธรรมนูญก็ดีนะครับเป็น องค์กรอิสระทั้งหลายสำหรับผมนะครับคิดว่าทำให้ระบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเรื่องการ อำนาจสามอำนาจนะครับไม่ว่าจะบริหารนิติบัญญัติตุลาการมันเสียหายไปหมดเลยครับ
ครับ
นะ
ครับประเด็นสุดท้ายครับท่านทูตครับ
ปัญหานิติสงครามทั้งหมดสุดท้ายนะครับผมต้องขอกราบรำลึกถึงท่านอาจารย์ปรีดีนะครับในฐานะที่ท่านเป็นผู้วางรากฐานระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับผมย้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของ สิทธิเสรีภาพนะครับเรื่องของรัฐธรรมนูญผมคิดว่าใช้ ยู เอ็น Charter นะครับให้ให้เป็นเป็นเป็นหลักในการยกร่างรัฐธรรมนูญเลยครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณครับท่านทูตครับ สั้นๆกระชับแล้วก็ชัดเจนนะครับสามประเด็นมีคำถามจาก ข้างล่างอีกไหมครับถ้าไม่มีผมจะถามอขอคนหนึ่งใช่ไหมเชิญเชิญเชิญ
สวัสดีค่ะ ประภาวินเพชรนินนะคะ อดีตนักศึกษา นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันเป็นนักศึกษาปริญญาโท สาขาสตรีศึกษา เพศศึกษา แล้วก็ เพศวิถีศึกษานะคะ มีคำถามถึงอาจารย์ฟัวดี้ค่ะ คือจากที่มี วี ที อาร์ เรื่องพระเจ้าช้างเผือกนะคะ แล้วก็เรื่องเออที่บอกว่าเป็น peace as full as long as หรือว่า peace through strength แล้วก็ สงครามชอบธรรม war just war เนี่ยค่ะ เลยมีคำถามถึงอาจารย์ว่าอาจารย์คิดว่า สงครามที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่พระเจ้าช้างเผือกพูดด้วยค่ะ มันมีอยู่จริงไหมคะ หรือว่าเป็นแค่เคลมที่เขาใช้เพื่อการจะก่อสงครามได้อย่าง justify เท่านั้นเอง
อืมโอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านใดจะตอบคำถามไหมฮะโอ้คำถามเยอะแยะนะครับคำถามส่วนตัวของพี่สุธรรมนะฮะคำถามเรื่องของ ทำยังไงจะแก้ปัญหาเรื่องนักโทษการเมืองใช่ไหมฮะแล้วก็สุดท้ายการ สร้างประสิทธิภาพของรัฐบาลครับท่านใดมีคำถามจะมีคำตอบจะตอบไหมครับ ตอบไม่ตอบก็ได้นะครับ ตอบก่อนจะไปเชิญครับ
ยังไงก่อนที่ผมจะขออนุญาตทุกท่านนะครับที่ต้องเดินทางไปก่อนคนอื่นก็เลยต้องขออนุญาตตอบก่อนนะครับ
ครับ
ก็คือว่าในเรื่องแรกเรื่องเกี่ยวกับนิรโทษกรรมแน่นอนครับพรรคฝ่ายค้านพวกเราเนี่ยเราผลักดันเต็มที่ ก็คือพยายามผลักและผลักสุดซอยแล้วครับคุณอา เราผลักสุดซอยไปเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังติดขัดอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายแต่ยังไงก็ตามเนี่ยจะมีความพยายามต่อเนื่องนะครับเขาคงไม่ไม่หยุดหย่อนแล้วก็ไม่ไม่ลดละในการผลักดันในเรื่องนี้เพราะจำเป็นครับเพราะว่าสิทธิของการเป็นพลเมืองสิทธิทางด้านการเมืองเราต้องต้องมีพื้นที่เราสามารถที่สามารถแสดงความคิดเห็นได้สามารถแสดงออกตามความคิดของพวกเราได้ภายใต้รัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามจะผลักดันและเราจะผลักดันเต็มที่และเราจะไม่ลดละในการผลักดันนะครับนี่ขอคำเป็นคำคำ ครับผมอันนี้แน่นอนครับอันนี้เราก็เป็นคำมั่นนะครับคงไม่ไม่สามารถจะพูดในนามของพรรค
ครับ
ประชาชนได้แต่คงจะเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านถึงแม้ว่าจะเป็นเสียงเสียงเดียวแต่เราก็ยังจะเป็นเสียงที่กึกก้องอยู่ต่อไปนะครับ
ครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับรัฐบาลต่างๆว่าจะทำยังไงให้กับรัฐบาลในการมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เราก็ทำเต็มที่ครับในฐานะฝ่ายค้านเราสามารถทำการตรวจสอบนะครับในฝ่ายนิติบัญญัติในฝ่ายค้านแล้วก็พยายามตรวจสอบครั้งที่ผ่านมาก็แสดงให้เห็นชัดเจนครับในการอภิปรายไม่ไว้วางใจหนึ่งห้าหนึ่งแล้วก็ทำเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็น
ครับ
สังคมสาธารณะจะเป็นคนตัดสินใจครั้งต่อไปในการเลือกตั้งว่าอะไรจะเกิดขึ้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราจะฝากไว้นะครับ
ครับครับ เชิญ
ก็ก็ก็คงจะมีการหยิบยกขึ้นมาอย่างแน่นอนครับคุณแม่ครับ
ครับครับ
ครับครับ
อาจารย์ฟัวดี้เชิญครับ
ขอสไลด์ได้ไหมครับ <laughs> คือแสดงว่าถ้าตั้งคำถามแบบนี้แสดงว่าคุณผู้ตั้งคำถามเนี่ยน่าจะ เป็น pacifist หมายถึงว่า ไม่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยการกระทำสงครามการสู้รบไม่มีโอกาสที่จะมีความชอบธรรม ผมเนี่ยมองตัวเองเป็น อยู่ตรงกลางนะหมายว่ามันถ้ามันถึงสถานการณ์ที่จะเป็นและมันเป็น last resort เนี่ย มันมาได้แล้วมันจำเป็นแต่ มันว่ามันต้อง minimize loss ให้มากที่สุดมันพยายามอย่างที่สุดแล้วการทูตมีต้นที่ที่ต่ำกว่าการสงครามมากๆก็ต้องพยายามใช้ตรงนั้นให้ดีที่สุดและเมื่อไหร่ถึงถึงสงครามจะมีความความชอบธรรม ผมคิดว่ามันต้องถึงจุดที่ว่าถ้าเรา evaluate แล้วว่า ถ้าเกิดไม่เกิดสงครามขึ้นหมายถึงว่าถ้ามีข้าศึกบุกมายึดประเทศเราและหลังจากเขายึดได้แล้วการที่จะบอกว่า peace at all cost ก็คือคุณคุณมายึดไปเลยคุณฆ่าเราก็ตามแต่ถ้าเราประเมินแล้วว่า หลังจากนั้นน่ะถ้าเขามายึดเราแล้ว ประชาชนของเราจะแย่กว่าเดิมชีวิตความเป็นอยู่แย่กว่าเดิมมีโอกาสที่เสียมากกว่าเดิมผมอย่างนั้นน่ะผมคิดว่าเราสามารถ ลุกขึ้นสู้ได้ผมคิดว่าเราสามารถ กระทำใช้กำลังในการตอบโต้ได้แต่อย่างน้อยขออย่าให้ เป็นผู้กระทำก่อนมันมี concept หนึ่งครับว่าที่ที่ผมคิดว่าสำคัญเหมือนกันอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอเล็กซานเดอร์โดโทกวิลนะเป็นคนเขียน Democracy in America เขามี concept Enlightened Self ผมอยากให้ประเทศชาติมองตัวเองอย่างนั้นหมายถึงว่ามองผลประโยชน์ของประเทศเนี่ยมากกว่าประชากรของตัวเองมากกว่าเขตแดนของตัวเอง Enlightened self-interest หมายความว่าอะไรหมายความว่า do unto others as you want others to do to you ก็คือเราอยากจะทำให้ประเทศอื่นทำกับเรายังไงคนชาติอื่นคนที่มีอัตลักษณ์แตกต่างจากเราทำกับเรายังไงเราก็ทำกับเขาอย่างนั้นครับและในที่สุดผลประโยชน์ซึ่งหลายๆครั้งมันจะจับต้องได้นะอาจจะเป็นการ economic เป็น material terms ก็ได้ ในที่สุดแล้วผมเชื่อว่ามันจะกลับมาสู่เรา ซึ่งเห็นได้ชัดเจนมากเรื่องอุยกูร์กับเรื่องอาจารย์พอ ถ้าเรามีเมตตาธรรม เรื่องอุยกูร์เรื่องอาจารย์พอ เราจะได้เจรจากับอเมริกาไปแล้วในตอนนี้จะได้วันแล้ว เป็นเป็น
ครับ
condition ที่สำคัญเอาผมอยากจบขอสไลด์สุดท้ายได้ไหมครับ สิ่งที่เราพูดมา ทั้งหมดนี้ที่ท่านธุรกิจพูดเนี่ยมันถูก capture ในบทกวีอันหนึ่งครับที่ผมอยากจะยกขึ้นมาเป็นบทกวีในยุค seventeenth century ศตวรรษที่ สิบเจ็ด ชื่อ คนเขียนบทกวีนี้ชื่อจอห์นดัน ไม่ว่าว่าสไลด์ผมมาได้ไหมครับ
เดี๋ยวระหว่างที่รอสไลด์เดี๋ยวขอขอคุณอังคณาครับเชิญครับ
เป็น อ่า
ค่ะก็อยากจะเสริมเรื่องนิรโทษกรรมนิดเดียวนะคะในฐานะอดีตกรรมาธิการศึกษาเรื่องนิรโทษกรรมค่ะคือนิรโทษกรรมเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยคงต้องหยิบยกขึ้นมาพูดคุยนะคะเพราะว่า ตั้งแต่คนที่โดนคดีตั้งแต่สมัยสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยวันนี้หลายคนถูกยึดทรัพย์นะคะถูกหักเงินเดือนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มีรายมีรายละเอียดเยอะมากๆนะคะก็คงต้องนำมาดูในแต่ละกรณีแล้วก็หวังว่าท่านประธานรัฐสภาเนี่ยก็จะ บรรจุนะคะเรื่องของพรบนิรโทษกรรมเข้าไปแล้วก็เชื่อว่าคงจะมีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญนะคะเพื่อพิจารณาแล้วก็เปิดโอกาสให้คนทุกกลุ่มนะคะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นกรรมาธิการวิสามัญและพิจารณาร่วมกันนะคะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ชลิดาครับ
<coughs> อยากจะตอบทุกคำถามเลยนะคะเดี๋ยวคำถามที่หนึ่งก่อนเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเอ่อความรุนแรงของในประเทศไทยเนี่ยเย็นมองว่ามันเป็นความรุนแรงเชิงโครงสร้างนะโครงสร้างทางการเมืองนะคะซึ่งผู้นำเนี่ย ต้องการรักษาไว้ซึ่งอำนาจและผลประโยชน์ของตัวเองนะไม่ได้มีความ นึกถึงบทความของน้องนักศึกษาที่น้องนักศึกษาได้ได้ ชนะเลิศมานะที่น้องได้พูดเนี่ยก็เห็นอย่างชัดเจนว่าจริงๆแล้วการเมืองไทยมันมันยังมีปัญหาอยู่ที่เชิงโครงสร้างที่ตรงนี้นะคะตราบใดที่ผู้นำเนี่ยไม่มีความจริงใจและไม่ได้มาด้วยหนทางที่ มันจะเรียกว่าไม่ประชาธิปไตยมันก็ประชาธิปไตยนะแต่มันอะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> ที่เลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยก็คือโครงสร้างทางการเมืองที่มันเป็นอยู่ตอนนี้มันเป็นโครงสร้างของความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งมันซ่อนอยู่แล้วพวกเราเองก็อาจจะไม่เห็นเพราะมันไม่ใช่ความรุนแรงเชิงกายภาพแต่มันเป็นความรุนแรงทั้งเชิงวัฒนธรรมและโครงสร้างเพราะฉะนั้นจุดยืนทางการเมืองของรัฐที่เป็นอยู่เนี้ยจะแก้ไขได้ยากมากพรบอะไรต่างๆที่ทุกคนยกขึ้นมาก็ถ้าโครงสร้างมันยังเป็นอย่างนี้รัฐบาลยังทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองไม่นึกถึงผลประโยชน์ของประชาชนส่วนรวมมันก็คงจะแก้ยากนะคะ
ครับ
ประเด็นที่สองค่ะ
ครับ
ประเด็นที่บอกให้คุณสุธรรมออกอ่ะจากพรรคนะออกจากรัฐบาลจากสสเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเห็นด้วยนะพวกเราควรจะมีคนแบบนี้เข้าไปนั่งอยู่ในตรงนั้นบ้างเพื่อที่จะเป็น จุดในการที่จะเชื่อมต่อระหว่างกันและกันได้อย่างเนี้ยอย่างพวกเรายังคุยกันได้กับสุธรรมเนาะสุธรรมมีอะไรก็คุยกันได้แต่ถ้าไม่มีเลยอ่ะมีแต่พวกจระเข้เสือสิงห์กระทิงแรดนะคุณจะคุยกับใครอย่างน้อยก็ต้องให้มีอยู่บ้างอย่างให้มีอย่างกันนวีอยู่บ้างอย่างน้อยก็ยังกลายเป็นเป็นช่องที่จะเชื่อมทางเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆแล้วก็ผลักดันกันออกไปอย่างสุธรรมว่าเข้าไปเข้าไปอ่ะออกง่ายแต่เข้าไปอะยากเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ตรงนั้นแล้วอย่าเพิ่งออกอยู่ต่อไปนะคะ
ครับ
อันอะไร
ครับข้อสามครับเชิญครับ
ข้อสามนะคะก็พูดถึงเรื่องภาคใต้อ่ะก็คิดว่าการเจรจาจะเป็นหนทางออกที่ที่ดีที่สุดแต่ว่ารัฐบาลไม่มีความจริงใจยังตั้งทหารเข้าไปนั่งอยู่เป็นตัวแทนของประเทศที่จะเข้าไปเจรจาซึ่งทหารเนี่ยไม่มีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับเรื่องสันติภาพเลยขอโทษใช้คำนี้มีแต่ความรุนแรงแล้วก็ควบคุมแล้วก็จัดการนะคะเพราะฉะนั้นคนที่จะไปนั่งอยู่เป็นตัวแทนของประเทศที่เป็นตัวกลางในการเจรจานี่จะต้องมาจาก อย่างท่านทูตหรืออย่างซีวิลจากผู้ที่เป็น ดิปโลแมตหน่อยที่จะเข้าใจนะคะเรียนเห็นการเจรจาในหลายประเทศเนี่ยไม่เคยมีทหารก็ไปนั่งอยู่ในเป็นตัวแทนของรัฐบาลที่เข้าไปไม่ว่าจะเป็นในอาเจหรือมินดาเนาหรือที่อื่นๆที่เขาประสบความสำเร็จนะคะเพราะงั้นอันนี้ต้องพิจารณาแล้วก็ความจริงใจของรัฐบาลในการที่จะแก้ไขปัญหาเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากไทยเจรพวกเราเจรจากันมาห้าครั้งแล้วนะคะทั้งเปิดเผยถ้าไม่ถ้าไม่เปิดเผยอีกหลายครั้ง
ครับ ครับ
ยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะรัฐไม่มีความจริงใจเลยหนึ่งตกลงกันไม่ได้ว่าจริงๆแล้วไอ้สามข้อที่ตกลงกันไว้กับบี
ครับ
อาร์ เอ็น น่ะว่าควรจะไอ้ไอ้พื้นที่ความปลอดภัยมันคืออะไรใช่ไหม ความความสรุปจุดสรุปทางการเมืองคืออะไรการเปิดพื้นที่ให้ บี อาร์ เอ็น เข้ามาพบกับภาคประชาชนให้มี Public Consultation ก็ไม่เปิดก็ไม่ทำไม่มีความจริงใจให้กันแล้วมันจะแก้ปัญหาได้ยังไง
ครับ
ข้อเสนอเขามีมาแล้วเดี๋ยวพูดก็หาว่าเข้าข้าง บี อาร์ เอ็น อีก
ครับครับ
แต่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็น เป็นเป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาในการที่จะขยับขับเคลื่อนเพื่อจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอันหนึ่งที่เมื่อกี้ถามถึงเรื่องถามกันนวีถึงเรื่องการเมืองท้องถิ่นน่ะตราบใดที่ประชาชนยังไม่มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วก็ชัดเจน เลือกตั้งเท่าไหร่ก็แพ้เท่านั้นแหละค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้คงจะจบที่อาจารย์ฟูอาดี้ครับ
ครับ
ด้วยบทกลอนที่อาจารย์ฟูอาดี้จะเล่าให้เราฟัง
มาไหมครับตกลงมาไหมครับ อ่า สไลด์มาไหม ไม่มา
มาแล้ว
อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวขอตอบ just war อีกนิดนึงครับ ผมคิดว่าระบอบประชาธิปไตยเนี่ยทำให้การ justify just war เนี่ยทำได้ถูกต้องอามากขึ้น เพราะอะไรครับ ถ้าเราลองดูพระเจ้า ในหนังเนี่ยครับพระเจ้าช้างเผือกเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยมันมีกลิ่นอายของความ ชอบธรรมจากประชากรอยู่เยอะมากนะพระเจ้าจักกา บอกกับพระเจ้าหงสาว่าถึงแม้ฉันจะแพ้อโยธยาก็ยังอยู่ เพราะว่าประชาชนยังอยู่ ท่าน justify war ครั้งนี้กับประชาชนของตัวเอง เพราะว่าถ้าไม่ประชาชนไม่เอาด้วย ก็ไม่สามารถออกรบได้ พระเจ้าหงสาประชาชนบอกว่าไม่อยากรบ พระเจ้าหงสาบอกว่าฉันพูดยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้นแล้วก็แทงหอกเข้าไปที่ประชาชนของตัวเองมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนในเรื่องความชอบธรรม ในการยึดโยงกับประชาชนที่ประชาธิปไตยมันจะทำให้การตัดสินใจที่จะออกรบอะไรบางอย่างเพราะมันต้องมีดีเบตใน parliament อะไรต่างๆและถ้าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดเนี่ยอย่างน้อยในสี่ปีเนี่ยคนที่ตัดสินใจคือนายกรัฐมนตรีเนี่ย ถูกโหวตออกได้ เนี่ยเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยสำคัญมากๆกับการหรือการยึดโยงกับประชาชนความชอบธรรมจากประชาชนในบางใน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 เป็นความจำเป็นมากๆในการที่จะไปถึง just war ได้ในการ rationalize ตรงนั้น
ครับ ครับ
ครับจบที่ บทกวีจากจอห์นดันนะครับบทกวีนี้พูดถึง ชื่อว่า No Man is an Island เป็นบทกวีที่พูดถึงระฆังที่ดังตอนตอนงานศพคือในเมืองในยุโรปเนี่ยถ้ามีโบสถ์อยู่เวลามีงานศพเนี่ยมันจะมีระฆัง แล้วเขาก็ตั้งคำถามกับคนที่ถามว่าระฆังนั้นน่ะมันดังเพื่อใคร คำตอบสุดท้ายที่จอห์นดันบอกก็คือคุณไม่ต้องสนใจหรอกว่าระฆังมันดังเพื่อใคร มันดังเพื่อคุณนั่นแหละเพราะทุกคนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอันนี้เป็นภาษาเดี๋ยวผมจะอ่านให้เป็นภาษาไทยครับไม่มีมนุษย์คนใด คือเกาะที่โดดเดี่ยว ไม่มีใครเป็นเกาะ ที่แยกขาดจากแผ่นดินใหญ่ มนุษย์ทุกคนคือส่วนหนึ่งของทวีป ส่วนหนึ่งของแผ่นดินเดียวกันหากก้อนดินก้อนหนึ่งถูกคลื่นซัดหายไป ยุโรป ก็จะขาดสิ่งหนึ่งไปไม่ต่างจากแหลมที่หายไปไม่ต่างจากบ้านของเพื่อนเจ้า หรือแม้แต่บ้านของเจ้าเอง การตายของใครคนหนึ่งย่อมย่อมลดทอน ค่าลงด้วย เพราะค่าเกี่ยวข้องกับความเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นอย่าส่งใครไปถามว่าระฆังนั้นดังนั้นตีเพื่อใครมันตีเพื่อเจ้าเองต่างหาก ครับ
ขอบคุณมากครับ
น่าจะ capture สิ่งที่เราพูดกันทั้งหมดทั้งวันนี้ได้ครับแล้วก็น่าจะเป็นคอเป็นบทกวีที่อธิบายแนวคิดของท่านปรีดีได้ดีครับ
ครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีชาตการ PRIDI พนมยงค์คงจะ ไม่ใช่จบลงในเวทีนี้เวทีเดียวนะครับ ใน Facebook ของสถาบันปรีดีนะฮะ เว็บไซต์ของสถาบันปรีดีก็เปิดรับข้อคิดเห็นและข้อคำถาม มีคำถามเยอะเลยในวันนี้ที่ผมไม่ได้อ่านนะฮะกราบขออภัยด้วย และอีกหลายท่านที่อยากจะแสดงความคิดเห็นก็คงจะใช้ โอกาสต่อไปเพื่อที่จะจัดงาน PRIDI Talk สามสิบเอ็ด นะครับ ครั้งนี้ PRIDI Talk สามสิบ ขอจบลงด้วยเวลาเท่านี้ ขอเสียงปรบมือให้กับดร.ฟัวดี้พิสุวรรณครับ คุณกนวีสืบแสงซึ่งไปแล้วนะครับ คุณสุธรรมแสงประทุมครับผม คุณชลิดาชาเจริญศักดิ์ครับ ท่านสวอังคณานีลภัยจิตนะครับ ผมอัครพงษ์ค่ำคูณและทีมงานสถาบันปรีดีพนมยงค์ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ